เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Fears to Fathom episode ที่ หนึ่ง Home Alone นะครับ ซึ่งในเรื่องหลักของเกมนี้ครับเราจะได้รับบทเป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปีที่มีชื่อว่า Miles นะครับ ซึ่ง Miles เนี่ยต้องอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ในขณะที่พ่อแม่ของ Miles เนี่ยจะต้องออกไปทำงานนอกเมือง แต่ในไม่ช้าเนี่ยนะครับ Miles ก็พบว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหานะครับ แล้วก็มีเรื่องผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับ Miles นะครับ เราจะต้องมาดูกันว่า Miles เนี่ยจะผ่านคืนนี้ไปได้หรือไม่นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลย ซึ่ง episode นี้ก็เป็น episode ที่หนึ่งนะครับ มีชื่อว่าอยู่บ้านคนเดียว Home Alone นะครับ โอเคครับ Fears to Fathom นะครับ เป็นเกม อ่า เรียกว่าอะไรนะ เป็นเกมแนวสยองขวัญจิตวิทยานะครับ เป็นแบบ อ่า เป็นแบบ episode นะครับ ในแต่ละ episode เนี่ยจะเปิดเผยเรื่องสั้นๆที่เล่าเรื่องโดยผู้รอดชีวิตนะครับ คุณนะครับจะต้องเล่น episode แรกก่อนนะครับ แล้ว episode ที่เหลือนะครับที่หรือมากกว่า episode หนึ่งเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดห้า episode นะครับ มันจะ อ่า มาในไม่ช้านะครับ โอเค แล้วก็เกมนี้นะครับ อ่า episode นี้เนี่ยจะใช้เวลาเล่นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะยืดเยื้อเนื้อเรื่องไหม โอเค งั้นเราไปเริ่มต้นกันเลย Fears to Fathom episode ที่หนึ่ง Home Alone สิบสอง กรกฎาคม ผมไม่อยากจะเอาสิ่งนี้ขึ้นบน Reddit เลย มันจะดู อ่า เรียกว่าเป็นนิยายซะมากกว่านะ ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ขอโทษทีที่ skill การแต่งเรื่องอะไรของผมเนี่ย ไม่ใช่แต่งเรื่องเลย การเล่าเรื่องของผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเค ผมคิดว่าผมจะเริ่มเล่ามาแล้วนะ เรื่องเล่าของชายคนหนึ่งนะครับ เด็กชายอายุ สิบสี่ ปี มันเกิดขึ้นเมื่อกลางฤดูร้อน ช่วงกลางฤดูร้อนนะครับ พ่อและแม่ของผมเนี่ยออกไปทำงานข้างนอกช่วงในช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งมันก็หมายความว่าผมเนี่ยจะต้องอยู่บ้านคนเดียวในสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าช่วงนี้เวลานอน หรือว่าเวลาที่ผมงีบอะไรของผมเนี่ยมันแปรปรวนนะครับ ผมจะมักจะนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาในช่วงบางเวลาของแต่ละวันเนี่ย แม้ว่าผมเนี่ยจะวางแผนนะครับ แล้วก็แก้ไขมันแล้วก็ตาม อืม โอ้โห เสียงอะไรวะ What ฮะ โอ้โห เสียงนาฬิกาปลุกอะเนี่ย ผมตื่นขึ้นมาในประมาณ แปดโมงหลังจากที่ อ่า ผมผมหลับไปตอนเย็น ไม่ใช่แล้ว ก็ไม่ใช่ แปดโมงแล้ว น่าจะเป็น สองทุ่มมากกว่านะครับ กด spacebar เพื่อลุกขึ้นมา ตื่นนอน โอเค สองทุ่ม อืม ทำไมมันภาพมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอเค ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เกมนี้ โอเค เรามาดูซิว่าข้างนอก โอ้โห มืดแล้วครับ ช่วงสองทุ่มนะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่ เฮ้ย นึกว่าเสียงอะไร เสียงรถนะครับ อืม ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี ตรงไหนวะเนี่ย โอเคครับ อ่ะ มี อ่า แม่ส่งข้อความมาเหรอ อี เอส ซี ไหนมาดูดิ โห เป็นเฟซเลยนะ อ่า เดี๋ยว เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะกลับมางั้นเหรอ พ่อและแม่จะกลับมาในช่วง อ่า วันจันทร์นะลูกรัก แม่ไม่ได้บอกเหรอเมื่อวานอ่ะ เจ๋งเลย ดูแลตัวเองด้วยนะลูกรัก หลับให้ตรงเวลาล่ะ ผมหวังว่าแม่จะไม่ลืม Xbox ที่ผมชอบตามสัญญานะ ผมหมายถึง เออ ถ้า ถ้า ถ้าแม่ได้ส่วนลดน่ะ อ่า ผมขอชวนเมสันแล้วก็จอร์จ อ่า มาคืนนี้ได้ไหม มาทำการบ้านน่ะ แน่นอนได้สิลูก อ่า โทรหาแม่นะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้อะไรอีกอะ ต้องการอะไรนะ ดูให้ชัวร์แล้วก็เช็คให้ชัวร์ด้วยพวกประตูน่ะ หลังจากที่เปิดมานะนะ เช็คพวก อ่า มูลี่ไอ้ตรงหน้าต่างอะ เช็คให้หมดเลยนะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะลูกรัก แน่นอนถ้าแม่ พ่อและแม่จะกลับมาในช่วง อ่า วันอาทิตย์นะครับตอนเย็น ทำไมแม่ถึงกังวลขนาดนั้นนะผมอายุสิบสี่แล้วนะ อ่า ผมคิดว่าผมจะไปหลับสักหน่อยอ่ะ น่าจะสั่งพิซซ่า ใช่ ไม่ต้องสั่งอะไรทั้งนั้นแหละ แม่ทำลาซานญ่าเตรียมไว้ให้ลูกเรียบร้อยแล้ว เช็คในตู้เย็นได้เลย จัดไป อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นแชทของเมสันโอลิเวอร์นะครับ โย่ อ่า นายจะมาหาเจสสิก้าไหมพรุ่งนี้อ่ะ แน่นอน อ่า เรียกจอร์จให้มาด้วยนะ แล้วนายล่ะ ไม่รู้สิ มีอะไรเหรอ ไม่เห็นเธอเมื่อวานกันเหรอ เธอไม่ได้ออกมาน่ะ มันเหมือนกับว่าฉันไม่ค่อยจะสำคัญกับเธอเท่าไหร่เลย นายสำคัญน่ะ เว้นแต่ว่านายน่ะจะมีสปิริตพอไหมที่จะทำให้ตัวเองสำคัญอะไรประมาณนี้มั้ง ฉันคิดว่าฉันมีสปิริตพอนะเว้ย ฉันเกือบลืมไปซะสนิทเลยว่าคืนนี้จะทำอะไรกันน่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฉันเหมือนกันเลย อ่า พ่อกับแม่ฉันออกไปข้างนอกในตอนคืนนี้แล้วอ่ะ จะมาไหม เรามาเล่น Mario Kart กันเถอะ Mario Kart อ่ะ เดี๋ยวฉันจะบอกนะ โอเค โทรหาจอร์จด้วยนะ ฉันไม่รับประกันนะพวก เดี๋ยวดูอีกทีนึง โอเค ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกพูดแบบเนี้ยจะไม่มานะครับ ส่วนมาก มาดูอันนี้ก่อนแล้วค่อยลงข้างล่างแล้วกันนะ ทำไมมันน่ากลัวจังวะเนี่ย โอ้โห ห้องนี้ก็เช่นกัน ไม่อยากจะถามตัวเองเลย ทำไม แต่ว่า อะไรวะ อ่านไม่ทันวะ เฮ้ย เดี๋ยว ใครเดินน่ะ หมาเห่า แล้วทำไมเพลงต้องบิววะ ถามจริง โถ่เอ้ย อาจจะเป็นเพื่อนบ้านเราก็ได้นะ ปิดประตูให้เรียบร้อยครับ เนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ห้องเรา เออ เปิดไว้นั่นแหละ ไม่ต้องไปเนี้ยบอะไรขนาดนั้นนะเนาะ What อ๋อ กด C เพื่อย่อไปดู โอเค เราไปใกล้ๆมูลี่มันก็เปิดให้เนาะ อืม ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็ มีรถ โอเค แต่เสียงมึงก็นี่ก็บิวนะ ในตู้เย็นแม่ทำลาซานญ่าไว้ใช่ไหมล่ะ อุ๊ย โอ้โห เปิดทีแม่งดันตัวกูเลย อันไหนอะ ดูใกล้ๆดิ อันนี้ก็ลาซานญ่าไหม แต่กดไม่ได้ อันนี้ป่ะ เอ้ย อันนี้ว่ะ อาหารมันเย็นนะครับ ปิดประตูด้วย โอเค อาหารเย็นเราต้อง ไอ้นี่อะไรวะ ต้องอบใช่ไหม โอเคเอ้ย มีอะไรวะ ซีเรียลด้วยเหรอ เยส อยากกินว่ะ รอนะครับ จังหวะนี้ เล่นอะไรได้ไหมเนี่ย เอ่อ ทำอะไรไม่ได้เลยวะ โอเค ก็คงต้องรอมันอุ่นแหละนะ เสียงแม่งยังดัง โอเค เริ่มละ เฮ้ย เสียงปิ๊งแล้วว่ะ แปลว่าได้แล้วนะครับ โอเค ไป อาหารอุ่นกำลังร้อนได้ที่แล้ว ฉันชอบดูทีวี แล้วก็ เออ ในระหว่างที่ฉันกินอ่ะ โอเค ก็ได้จัดไป ทำไมวิ ทำไมเดินผ่านมูลี่มันต้องเปิดออโต้วะ ทำ ทำไมมันเดินช้าจังเนี่ย โอ้ shit โอเค ขึ้นมาละ หึ รั่วด้วย <laughs> รั่วด้วยนะฮะ โอเค ปิดประตูให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วไม่รู้ อยู่บ้านคนเดียวแล้ว ไหนทีวีวะ อ่า ทีวี ทีวี อ่ะ กู อ่ะ เดี๋ยว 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 อ๋อ ทีวีน่าจะอยู่ชั้นล่าง เดินผ่านใช่ไหมเนี่ย ทีวีอยู่ชั้นล่าง ใช่เปล่า เพลงทำไมต้องบิวอ่ะ อ้อย ทางนี้เปล่าวะ มีแสงอยู่ โอ้โห บ้าเอ้ย อ๋อ นี่ไงทีวีครับ เปิด อ่า เรียบร้อย โอเค แล้วก็ไปนั่งตรงนี้อะเนาะ ไป โอเค กินยังไงอะ กด F อะ เอ้ย กด F กินได้ว่ะ เย็ดแค่ หนังอะไรนะครับ ไม่รู้ อืม อร่อยว่ะ เฮ้ย ฮะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมเห็นอะไรบางอย่างอะ หรือตากูฝาดวะเนี่ย เอากินให้หมดเถอะ แต่เมื่อกี้เหมือนผมได้เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เมื่อกี้ผมมองไอ้โทรทัศน์อยู่อะ บ้าเอ้ย อ่ะ หมดยัง โอเค รู้สึก รู้สึกอิ่มแล้วนะครับ โอเคไป อ่า G เพื่อโยนได้ โยนนี้ได้ปะ อุ้ย <laughs> แม่งโยนก็โยนมา โอเค เมสันโอลิเวอร์เหรอ ทักมาอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ขอไปวางจานก่อนเพื่อน วางตรงไหนดีอะ วางตรงนี้ได้ปะ ไม่เอาอะ วางซิงล้างจานดีกว่าครับ <laughs> วางดีๆดิเพื่อนโอ้ชิตโอเคมาดูแชร์กันก่อนนะครับเมสันอ่าเหมือนจะไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะแบบไม่ว่างโอเคแต่ว่านายจะต้องไปหาเจสสิก้าพรุ่งนี้นะเว้ยคืออันบนผมแปลไม่ค่อยถูกนะครับแต่ว่าก็น่าจะใช่แหละนะครับ มันจะสื่อว่าเออเกิดอะไรขึ้น สักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ไปไม่ได้แล้วโอเคเราขึ้นนอนครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  เพลงมึงดังมากเพื่อนปิดก่อน โอเค เรียบร้อยนะครับ อืมขึ้นไป ขึ้นช้าจังเลยเนี่ย ฝนก็รั่วเออไป อะไรวะ ขอโทษทีนะไมค์ไว้เจอกันพรุ่งนี้ไปนอนไหม ไปนอนเถอะ ไปนอนไป เอ่ออ๋อ ฉันยังไม่ได้ปิดประตู ต้องไปเช็คใช่ไหม โอเค เปิดประตูได้ปะ เฮ้ย เปิดประตูได้ด้วยว่ะ เยสออกไปข้างนอกแม่งเลยเอาออกไม่ได้ออกได้แค่นี้วะ โถ่เอ้ย <laughs> เสียดายยังเลยไม่เป็นไรครับเข้าดีกว่าครับหลอนเริ่มหลอนแล้ว เริ่มหลอนแล้วครับจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าไฟไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นป่ะนะแต่ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยครับ รู้สึกว่าไฟมันอาแสงมันน้อยมากนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย โอเค มืดมากเลยฮะ อ๋อตรงนี้ยังไม่ได้ปิดเหรอ อุ้ย ปิดโอเค ตกใจ โถ่เอ้ยบ้าเอ้ยไปวิ่งได้ไหมโอเควิ่งได้ครับ วิ่งไม่ต่างจากเดินเลยว่ะ ไปขึ้นขึ้นข้างบนนะครับ เออ เรียบร้อยโถ่เอ้ยไม่ดูให้ถี่ถ้วนเลยเรา ไปครับปิดประตู โอเคไปนอนกันเถอะน่าจะนอนได้แล้วฉันจำได้ว่าฉันจะทำการบ้านก่อนที่จะนอนโอเค ทำก็ได้ เดี๋ยวลืมใช่ไหมล่ะ นั่งทำเลยพวก โอเค โอเคประมาณเที่ยงคืนนะครับ ไม่ต้องนอนแล้วล่ะ ทำการบ้านเสร็จแล้ว ฉันทำการบ้านผ่านไปหลายชั่วโมงเลย มืดแล้วครับ มืดอยู่ต้องมืดอยู่แล้วดิเที่ยงคืนเนี่ยเที่ยงคืนบ้านใครไม่นี่ไม่มืดแหละครับ มัม มัมแชทมาครับ จะอยู่ดึกมากนะลูก แม่คงจะไม่ได้ยินอะไรจากคุณพอล่าในเวลานี้นะ ใครวะพอล่า เพื่อนบ้านเหรอวะ ถ้าเพื่อนบ้านก็คนเมื่อกี้เปล่าวะ ไม่รู้นอนดีกว่าไป หลับครับ ไม่มีอะไรนี่วะ โถ่เอ้ยหัวไปได้ ใช่ไหม อือตีหนึ่งสิบหกนาทีครับ ฉันตื่นขึ้นมากินน้ำ หิวน้ำอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โหบ้าเอ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะได้ยินปะ ทุกคนได้ยินไหมครับ เดี๋ยวนะ ไม่รู้คิดเองหรือผมไอ้นี่วะ ได้ยินเสียงเดินอะ น้ำ ต้องอยู่ในตู้เย็น โอเคคลิก คลิกขวาเพื่อกินนะครับ อะไรวะเนี่ย อ่า หมดยัง โอเค อ่ะโยนแม่งเลยน่าจะหมดแล้ว ไหนดูดิ ไม่มีอะไรเนาะ ไหนหน้าบ้านมีอะไรปะ ไม่มีนะครับ อืม โอเค ไม่มีอะไร ขึ้นไปกันเถอะ มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ รีบกินแล้วไปนอนเถอะ เฮ้ยอย่านึกว่ามีอะไรมาในห้อง ไปนอนต่อแล้วครับจังหวะนี้ เอ้าแม่อะไรเนี่ยกำลังจะไปนอน ไม่ ใครอยู่ที่ประตูอะ ฮะ What เมื่อกี้กูลงไปดูไม่เห็นมีเลย ใช่หรอหรือกูเช็คผิดวะ ลูกอยู่ไหน อยู่นี่ไงแม่แม่อยู่ไหน มาเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห เชี่ยล่างบ้านเราเลยครับ ต้องไปเช็คเหรอ โอ้โหชิบหายแล้วท่านผู้ชมครับ มันยืนอยู่หน้าบ้านเรา ตรงนี้ใช่ไหม แม่ทักมา แม่ แม่เอารูปนี้มาจากไหนอะ อ่าพอล่าส่งให้แม่น่ะ เธอเห็นคนอ่าแปลกๆน่ากลัวน่ากลัวผ่านหน้าต่างอะนะ เราโทรเรียกตำรวจแล้ว ลูกต้องล็อกประตูทุกบานนะแล้วก็ไปซ่อนในห้องเลยนะ อย่าเปิดประตูเด็ดขาดเลยนะห้ามเปิดเด็ดขาด ตรงนี้เหรอ หุ้ย โอ้โห ขึ้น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  น่าจะเช็คประตูแล้ววะ วิเดี๋ยวไปดูหลังบ้านก่อน สนิทเนาะ โอเคสนิทครับ ไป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  โอ้โหบ้าเอ้ยสะดุ้งเลยกู ใครวะเนี่ย โอเคไปนอนครับ โอ้ ซ่อนไม่ใช่นอน ตอนนี้ครับเราต้องซ่อนนะครับ ไม่รู้ว่าต้องซ่อนนานแค่ไหนแต่ว่าต้องซ่อนนะครับ ใครก็ไม่รู้อยู่หน้าบ้านแล้วครับ แม่ เฮ้ย เข้ามาเหรอ ชิบหายแล้วท่านผู้ชมแม่งเข้ามาเลยแม่งเข้ามาในบ้านเราแล้ว ใครกดกิ่งไม่รู้อะ เราจะไม่ลงไปเปิดนะครับเราจะซ่อนอยู่นะครับเราเป็นเด็กดีนะครับเชื่อฟังแม่ ชิบหายแล้วเสียงกูสั่นแล้วเนี่ย แม่ แม่ช่วยด้วย แม่ทักมาครับ ลูกได้ยินเสียงเธอไหม อ่าพอลล่าอยู่ที่หน้าประตูแล้วแม่ขอโทษนะลูกรักทุกๆอย่างจะเป็นไปได้ดี ต้องเป็นไปได้ดีนะแม่ โอเคถ้า ถ้าเป้บอกว่าพอลล่าอยู่หน้าประตูผมก็เชื่อครับ เชื่อดีป่ะเนี่ย คงไม่มีใครเล่นโทรศัพท์แม่นะ อย่านะแต่โจรมันโจรมันไม่ได้เข้ามาแล้วเหรอวะ หุ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่พอลล่าแล้วอยู่หน้าประตูอะไรล่ะมันเข้ามาแล้ว แม่ ช่วยด้วยผมไม่กล้าไปอ่ะไม่ใช่พอลล่าแน่นอนเพราะว่าแม่บอกว่าพอลล่าอยู่หน้าประตูนะครับ กลับมาซ่อนด่วนเลยไม่รู้มันจะเข้ามาหรือเปล่าอ่ะในห้องเราอ่ะ แต่แม่บอกว่าโทรหาตำรวจแล้วใช่ปะ โทรหาตำรวจแล้วนะครับ เอ้ยมาเร็วๆ เฮ้ยมาแล้ว ตำรวจ ตำรวจครับ ตำรวจ เย้ ตำรวจมาแล้วแล้วโจรอะไปยัง วิ เออไม่มีว่ะอะเกมบายเล จบแล้วเหรอ ไอโจรอยู่ห้องนู้นเปล่าวะ ไม่รู้แล้ววิ่งก่อน เอ้ยคุณตำรวจ เฮ้ยรอดแล้วว่ะ อันนี้น่าจะเป็นภาพพอลล่านะครับ แล้วโจรนะ โจร โจรเรายังไม่โดนจับไม่ใช่เหรอ เรายังไม่เห็นตัวโจรเลย ตำรวจเพิ่งมาแล้ว ชิบหายแล้ว โอเคครับ ก็ผมจะมาสรุปเรื่องสั้นๆนะครับ ก็คือตอนแรกนะครับ คือเราเนี่ยก็เป็นเด็กนะครับ ที่แบบว่าอยากได้ Xbox นะครับ ไม่ใช่ดิ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นดิ คือพ่อแม่นะครับของเราเนี่ยไปทำงานข้างนอกนะครับ แล้วก็บอกว่าจะกลับมาวันอ่าวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับ แล้วก็อ่าเหมือนไม่รู้นะว่าไอ้ที่เราคุยกันกับเพื่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเป็นการคุยที่แบบว่าธรรมชาติทั่วไปของเด็กนะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับไม่ได้เชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องอะไรนะครับ หรืออาจจะเชื่อมโยงกับ episode ถัดๆไปก็ได้อันนี้ไม่แน่นะครับ โอเค แล้วก็ง่ายๆก็คือมันมีโจรนะครับ มีโจรมาบุกบ้านเนี่ยนะครับ เหมือนแบบจะเข้ามาในบ้านเนี่ยนึกว่ามันจะแงะประตูอะไรอย่างงี้แม่งทุบกระจกแตกเข้ามาเลยนะครับ แต่ไม่รู้กระจกไหนนะนะครับ ตอนแรกนึกว่ามันจะกดกิ่งอะไรหลอกเรางี้ไง เออ แต่มันไม่ใช่นะครับ เอาง่ายก็คือว่าสรุปก็คือเราก็รอดนะครับ ก็คือมีก็คือแม่เนี่ยโทรหาตำรวจนะครับ แล้วก็อ่าตำรวจเนี่ยก็มาถึงบ้านเรานะครับ พอลล่าก็อยู่หน้าบ้านเราแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะครับ แต่โจรเนี่ยไปไหนไม่รู้ ขโมยของไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่น่าจะขโมย <laughs> เข้ามาในบ้านแล้วก็ต้องขโมยไปสักอย่างอะ่ะ ไม่รู้ว่าโดนจับเปล่าด้วยนะ เพราะว่าเราไม่เห็นอ่าหน้าโจรเลยนะครับ เห็นแต่หน้าตาดำๆมืดๆของพอลล่านะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม